เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ศุกร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนแล้วนะคะ แจ้งข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางกัน วันนี้ ธกส.โอนเงินประกันรายได้ยางพาราเฟสสี่ รอบวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนะคะ สำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง ที่ได้รับสิทธิ์ในรอบนี้ เจ็ดหมื่นสามพันหกร้อยสิบสอง รายนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ มาอัปเดตสำหรับเกษตรกรที่จะได้รับสิทธิ์ในรอบนี้นะคะ ยอดจำนวนพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางที่จะได้รับการทยอยโอนในวันศุกร์นี้ ธกส.ทยอยโอนแล้วหลังเที่ยงคืนนะคะ มาดูยอดของเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เจ้าของสวนกรีดเอง ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยยี่สิบห้า ราย เจ้าของสวนอย่างเดียว หกพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย กรีดอย่างเดียวนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปด ราย รวม เจ็ดหมื่นสามพันหกร้อยสิบสอง ราย ในส่วนของเดือนพฤศจิกายนตัวเลขจะเป็นตัวเลขเดียวกัน เนื่องจากรวมยอดมาให้แล้วนะคะ รับ สอง เดือนแต่รวมให้เป็น หนึ่ง ยอดนะคะ เดือนพฤศจิกายนนะคะ เจ้าของสวนกรีดเอง ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยยี่สิบห้า ราย เจ้าของสวนอย่างเดียว หกพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย กรีดอย่างเดียว หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปด ราย รวมทั้งสิ้น เจ็ดหมื่นสามพันหกร้อยสิบสอง ราย และในส่วนของตารางที่แอดแปะให้ดูนะคะ จะเป็นยอดในตารางนะคะ จะเป็นบวกให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับ สอง เดือน คือตุลาคมและพฤศจิกายน คูณให้รวมให้ สอง เดือนแล้วไม่ต้องไปคูณอีกนะคะ แค่เราไปเช็คว่าเราได้รับสิทธิ์จำนวนกี่ไร่สวนยางของเรานะคะ เราก็จะได้รับเงินตามจำนวนไร่ของเรานั่นเองนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจ Facebook สภาเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยางแห่งประเทศไทย อัปเดตศุกร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ